ฝนที่โปรยปรายลงมาปรอยๆทำให้บรรยากาศในซอยแคบแห่งนี้ดูหม่นหมองยิ่งขึ้นไปอีกเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังยืนตัวแข็งที่อยู่หน้ารั้วเหล็กเก่าของโรงเรียนเสียงหัวเราะและคำสบประมาทดังมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่ความกลัวทำให้เธอไม่กล้าหันไปมอง นุ่นเด็กสาวผู้มีดวงตาใสแจ๋วแต่เต็มไปด้วยน้ำตาที่ซ่อนอยู่เธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็กต้องอาศัยอยู่กับพี่สาวที่หายตัวไปนานจนแทบไม่มีใครรู้ข่าวคราวแต่นุ่นไม่เคยลืมภาพรอยยิ้มอบอุ่นและคำสัญญาของริต้าพี่สาวคนเดียวของเธอ อ่อนแอแบบนี้ก็ไม่น่าอยู่ในโลกนี้เลยนะเสียงแสบสันจากหนึ่งในอันธพาลทำให้นุ่นสะดุ้ง เธอจะทำอะไรฉันก็ได้แต่ฉันไม่สู้ไม่ใช่เพราะกลัวแต่มันไม่ใช่ทางของฉันนุ่นตอบเสียงสั่นแต่ในใจลึกๆมีเพียงความรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง กลุ่มอันธพาลหัวเราะอย่างไร้กาจก่อนจะล้อมนุ่นไว้และขโมยกระเป๋าสะพายไปอย่างไม่ใยดีคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เธอจะทำอะไรได้นอกจากยอมถูกทำร้ายแบบนี้เหรอ นุ่นกัดริมฝีปากจนเลือดออกน้ำตาค่อยๆไหลออกมาแต่เธอกลับไม่ส่งเสียงร้องออกมา ในโลกที่โหดร้ายนี้นุ่นเป็นเหมือนดอกไม้เล็กๆที่ไม่เคยได้รับแสงแดดเต็มที่เธอรู้ว่าคนรอบข้างไม่เห็นคุณค่าในตัวเธอไม่รู้ว่าเบื้องหลังความอ่อนแอที่ทุกคนเห็นนั้นคือหัวใจที่ยังคงมุ่งมั่นจะมีชีวิตอยู่และหวังว่าวันหนึ่งจะมีใครสักคนมาเข้าใจและช่วยเหลือเธอ และที่นุ่นไม่รู้คือริต้าพี่สาวผู้ถูกลืมผู้ซึ่งเป็นราชินีมาเฟียที่แอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของเมืองนี้กำลังรับรู้ข่าวร้ายและเตรียมตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชะตาของทั้งสองพี่น้องไปตลอดกาลในอาคารเก่าที่ซ่อนตัวอยู่ลึกในตรอกหลังเมืองเสียงฝีเท้าเงียบๆก้าวเข้าไปในห้องทำงานนอที่เต็มไปด้วยแสงไฟจากจอคอมพิวเตอร์และเอกสารที่วางอยู่ทั่วโต๊ะริต้าผู้นำมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลแต่วันนี้กลับมาในชุดลำลองเรียบง่ายหลีกเลี่ยงสายตาของคนรอบข้าง ไม่มีใครรู้ว่าใต้หน้ากากของหญิงสาวคนนี้คือราชินีมาเฟียที่ครอบครองอำนาจในเงามืดของเมืองอย่างแนบเนียนมากว่า5 ปี แต่ในวันนี้ริต้าไม่ได้มาด้วยความเย็นชาเธอนั่งลงที่เก้าอี้พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล นุ่นเธอพูดเบาๆกับตัวเอง น้องสาวเธอต้องปลอดภัยฉันสัญญา เธอได้รับรายงานล่าสุดจากสายลับในโรงเรียนว่านุ่นถูกกลุ่มอันธพาลที่อาศัยอำนาจในท้องถิ่นคอยรังแกอย่างหนัก ฉันไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมาถึง ริต้าหลุบตาลงด้วยความเศร้าที่ฉันต้องปล่อยให้น้องต้องทนทุกข์เพียงลำพังแบบนี้ ริต้ามีเหตุผลที่ต้องซ่อนตัวไม่เปิดเผยตัวตนของเธอเพราะภารกิจลับที่เธอได้รับมอบหมาย จากองค์กรใหญ่ระดับประเทศเพื่อจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมที่ทรงอิทธิพลว่ามาเฟียธรรมดา ภารกิจนี้จำเป็นต้องให้เธอไม่แสดงตัวเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างโดยเฉพาะนุ่น ฉันต้องทำให้สำเร็จเพื่ออนาคตของนุ่นเพื่อเมืองนี้ริต้ากระชับกำปั้นด้วยความมุ่งมั่น แต่เมื่อนึกถึงภาพนุ่นที่ถูกทำร้ายริต้ารู้ว่าถึงเวลาที่เธอต้องกลับไปหาน้องสาวแล้วแม้จะเสี่ยงแค่ไหนก็ตาม กลางคืนที่เงียบสงัดในอพาร์ตเมนต์เล็กๆริต้า นั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยข่าวจากสายลับของเธอถูกส่งเข้ามาเพียงข้อความสั้นๆแต่ความหมายกลับรุนแรงยิ่งกว่าปืน นุ่นถูกทำร้ายหนักอยู่โรงพยาบาลรอดูอาการ สายตาของริต้าหรี่ลงทันทีหัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น นุ่น เสียงของเธอสั่นเครือจนแทบไม่ได้ยิน ทำไม ทำไมต้องเป็นเธอ ทุกอย่างในชีวิตของริต้าในวินาทีนี้ถูกกลืนหายไปกับความเจ็บปวด และความโกรธที่เดือดดาลเธอไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ทันทีที่ตัดสินใจริต้าจัดการเตรียมตัวอย่างรวดเร็ว เธอเก็บอาวุธและอุปกรณ์จำเป็นสำหรับการปะทะที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับความมุ่งมั่นว่าต้องช่วยนุ่นให้ได้ และต้องทำให้พวกนั้นต้องชดใช้ ระหว่างทางกลับสู่ชุมชนเก่าที่นุ่นอาศัยอยู่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทรงจำที่ทั้งหวานและขมขื่น ทั้งรอยยิ้ม และน้ำตาของนุ่นในวัยเด็กภาพพี่น้องสองคนที่เคยสัญญาจะไม่ทิ้งกันแม้ในวันที่โลกทั้งใบแตกสลาย ริต้ารู้ดีว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่ยังหมายถึงการประกาศสงครามกับกลุ่มอันธพาลที่คิดว่าเมืองนี้เป็นของตนเอง พวกแกคิดว่าฉันจะยอมปล่อยน้องสาวฉันไว้แบบนี้งั้นหรือ ริต้าพึมพำก่อนจะยิ้มเย็นเยียบ คราวนี้ถึงเวลาของพวกแกแล้วคืนที่แสงไฟสลัวจากถนนที่รกร้างในชุมชนเก่านุ่นนอนพักรักษาตัวอยู่ในบ้านหลังเล็กที่ดูไม่ค่อยมั่นคงนักเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังเข้ามาในตรอกเล็กๆพร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงของผู้มาเยือน ริต้า เสียงนุ่นร้องเบาๆเมื่อเห็นพี่สาวเดินเข้ามาด้วยชุดสั่งสมประสบการณ์ของนักรบในโลกใต้ดิน นุ่นฉันกลับมาแล้วริต้าพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักแต่แฝงไว้ด้วยความเย็นชาและอำนาจที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ไม่รอช้าริต้าลงมือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มอันธพาลที่กลั่นแกล้งนุ่นเธอรู้ว่าแค่ความรุนแรงอย่างเดียวไม่เพียงพอแต่ต้องทำให้พวกนั้นได้เรียนรู้บทเรียนที่แท้จริง พวกแกจะต้องรู้ว่าไม่มีใครที่นี่จะปล่อยให้ใครมาทำร้ายคนที่ฉันรักได้ โดยไม่ตอบโต้ริต้ากล่าวเสียงเข้มก่อนจะวางแผนลอบโจมตีที่ชาญฉลาด วันต่อมากลุ่มอันธพาลที่มั่นใจในอำนาจของตัวเองกลับถูกตามติดและถูกล้อม โดยมืออาชีพที่ริต้าจัดส่งไปบทเรียนที่ถูกเตรียมไว้ทำให้พวกเขาไม่มีทางหนีไม่มีทางลืมเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆแต่เหนือกว่านั้นริต้ายังส่งข้อความถึงพวกนั้นผ่านคนกลางว่า ถ้าใครยังคิดจะรังแกน้องสาวฉันอีกครั้งน่าจะไม่ใช่แค่บทเรียน ความเย็นชาและเด็ดขาดนี้ทำให้ข่าวการกลับมาของราชินีมาเฟียแพร่กระจายไปทั่วชุมชนอย่างรวดเร็ว นุ่นที่เฝ้าดูพี่สาวเปลี่ยนจากหญิงสาวที่อ่อนแอกลายเป็นนักรบที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องหัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวังและความปลอดภัยที่แท้จริงในที่สุด หลายวันผ่านไปหลังจากการลงโทษกลุ่มอันธพาลในชุมชนข่าวลือเรื่องการกลับมาของราชินีมาเฟียเริ่มแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในวงการมืด และตำรวจแต่สิ่งที่ริต้าไม่ได้คาดคิดคือศัตรูเก่าที่เคยล้างผลาญองค์กรของเธอกำลังเคลื่อนไหวอีกครั้ง ในคืนหนึ่งที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบริต้าได้รับข้อความลับที่ไม่มีใครรู้ที่มาเป็นเพียงคำเตือนสั้นๆว่า ถ้าคิดจะปกป้องน้องสาวอย่าลืมว่ามีอีกแรงที่ใหญ่กว่าเธอมากกำลังรอให้เธอล้มลง ความรู้สึกเย็นเยือกแล่นผ่านร่างของริต้าเธอรู้ทันทีว่าไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆที่จะจัดการได้ง่ายๆในขณะเดียวกันนุ่นที่ได้ฟื้นตัวจากบาดแผลก็เริ่มมีความแข็งแกร่ง และความมั่นใจเพิ่มขึ้นเธอเริ่มฝึกฝนตัวเองในศาสตร์การป้องกันตัวที่ริต้าสอนให้ น้องสาวไม่ว่าศัตรูจะใหญ่แค่ไหนพี่จะอยู่ข้างเธอเสมอ ริต้ากล่าวพร้อมจับมือของนุ่นอย่างมั่นคง แต่ความจริงที่นุ่นยังไม่รู้ก็คือภารกิจของริต้ายังซับซ้อน และอันตรายกว่าที่คิดมากนัก และการปะทะกับศัตรูครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล คืนสุดท้ายที่เมืองเงียบสงัดริต้าและนุ่นยืนหยัดเคียงข้างกันในจุดที่เคยเป็นสมรภูมิของความรุนแรงและความเจ็บปวด ศัตรูเก่าที่เคยคุกคามชีวิตของทั้งสองถูกปิดฉากลงด้วยการร่วมมือและความกล้าหาญของพวกเขา แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการแก้แค้นคือบทเรียนที่ริต้าและนุ่นได้เรียนรู้ระหว่างทาง นุ่นแก้มของเธอยังมีรอยยิ้มแม้จะเคยผ่านความเจ็บปวดมามาก ริต้าพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น พี่ริต้าตอนนี้หนูรู้แล้วว่าความแข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่า ไม่เคยเจ็บปวด แต่มันคือการไม่ยอมแพ้แม้จะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม นุ่นตอบกลับด้วยสายตาที่เปล่งประกาย ริต้ายิ้มและกอดนุ่นอย่างแนบแน่น เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และในความเงียบของคืนนั้น ราวกับดอกไม้ที่ไม่เคยหวั่นไหว ในสายลมพายุพวกเธอก้าวผ่านความมืด และสู่แสงสว่างแห่งชีวิตใหม่